เราได้ทำการเปิดตัวโรงพยาบาลบางมดเอสเธติกอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
Bangmod Aesthetic Hospital ควบคู่กับเทคนิคและนวัตกรรมที่ทันสมัยจนมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล และวันนี้เธอพร้อมแล้วที่จะกลับมาทวงบัลลังก์ความงามอีกครั้ง ในแบบคุณที่ Bangmod Aesthetic Hospital
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักคุณลูกเกดเมทินีค่ะ มาเป็น iconic presenter ปีนี้ 53 แล้วนะคะ แต่ดูแลตัวเองดีมาก
บอกได้เลยว่ามาที่ Bangmod Aesthetic Hospital นะคะ ไว้ใจคุณหมอทีมแพทย์คุณหมอทุกท่านนะคะ 100%